สวัสดีจ้ะพี่น้อง พามาส้มไอ้นี่จ้ะน้าสาวเพิ่นไปหาอยู่หากินสาวลุงบ่ได้ไปแล้วจ้ะมันขึ้นงานค่ำจ้ะ เพิ่นขึ้นงานไวเพิ่นเลยไปก่อน พุ่นนะพี่น้องแจกแมงดาแจกอีเหนียวบ่แม่
อืม
หางสะออดเนาะสาวเนาะโอ้เดี๋ยวมื้อใหม่สาวลุงก็สิไปสอน
อ๋อนี่เนาะ
สาวเอ้ย
อ๋อแมงดาเด้อเด้อจ้า
เบิ่งหน้าตาคนสอนเด้อจ้าพุ่นนะ
จ้า สวัสดีจ้า นี่แหละจ้า
เบิ่งเนาะนี่เนาะนี่
ได้เยอะแยะเลยจ้าพี่น้องเอ้ยพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ
ห่างหลายเนาะพี่น้องเนาะสะออนขนาด
นี่ละหาอยู่หากินเด้อพี่น้องเอ้ย
เสียดายสาวลุงบ่ได้ไปนำจ้ะ ปกติสาวลุงกับเพื่อนกับบ่ได้พลาดดอกไปนำกันตลอด แต่มันนี่คืองานค่ำจ้าก็เลยบ่ได้ไปพูนน่ะ สาวน่ะแม่ยาย
เดี๋ยวสาวพุ่นนะ
เลือกนะแม่เจ้าก็ได้
ป้าตัวพุ่นนะพี่น้องเด้อนะ
จะอ่อนเนาะ เลือกสะอาดสะอาดคุณยาย โอ้นะพี่น้อง หางสะอ่อนเนาะ เสียดายเสียดาย
นี่คือแมงดาจ้า
จักแมงดาจักไข่เนาะสาวเนาะ
อืม อืม
พูนนะ พี่น้องเอ้ยพูนนะเจ้าเส้นไหนกินนะยาย
อืม แกงละจ้า
เกียงบ่
แกงใส่ผักคาดเด้อ ใส่ผักคาดใส่ไอ้นั่นก็แซ่บคือกันเด้อผักอีเดิด
บ่ ไปเลือกสะพคาดบ่ยาย
ใส่ผักคาดผักอีเดิดเด้อแซ่บ
อุ้ยคักขนาด เจียวเนาะยายเนาะคือสิคักขนาดเลยนี่ก็ได้
เอาได้ฮอดไข่มันผู้เด้อจ้า
แมงแมงแมงดาอยู่อยู่น้ำตลาดกับเพลงเนาะยายเนาะโตจักบาทเดียวตลาด ก็เป็นโตยี่สิบห้าผมบ่
ตัวละยี่สิบห้าบาท ตัวละยี่สิบห้าบาท อยู่ตลาดนะเด้อจ้า
อืมเบิ่งพี่น้อง
นี่แหละ
สะอ่อนบนได้หลายขนาดเลย
คืออีเหนียวบ้านเฮา คนทางอุดรเขาก็เอิ้นแมงละงามจ้า
แมงงามบ่ยายบ่
นี่แมงละงามจ้านี่นี่ทางอุดรเขาเรียกแมงละงาม
ให้ไปสั่งนะลูกเขียด
อันนี้คือคือหัวเขียดเหลืองจ้ะ
ห่อคิดเรื่อง
จ้ะกินได้ค่ะ
ใช่
กินได้กินได้ กินได้นะคะ
เบิ่งดูอะไรพี่น้อง สะอ่อนเนาะ
เด้อจะลืมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อจ้า
โอ้ย สะอ่อนสะอ่อน
ได้แล้วจ้านี่
เดี๋ยวเมื่อใหม่จะสาวลุงสิพาไปคือกันแหละ
นี่แหละ
สิพาหน้าเพิ่นไปคือกันแหละ
นี่ก็คือแมงอันนี้ก็คือแมง
อย่างมีแมงอย่างไรยาย
อันนี้ก็คือแมงอันนั้นเด้อจ้าเขาเรียกแมงอย่างแมงดำบ่ในแมงกีเต่าอะไรก็จ้าจ้านี่นี่
แมงไปใส่นี่ แมงกระเตาบ่ หางไปลึกเนาะสะอ่อนแท้
ได้จ้า
จะได้สาวลุงขึ้นงานข้ามเด้มานี่เนาะ
อืม
สองมือเลยได้พี่น้องเอ้ยขึ้นงานข้ามเลย
เดี๋ยวจะหาอยู่หากินนี่แหละของ
เรือบ่ได้ไปหาอยู่หากินเนาะ
พี่น้องบ้านเฮา
สะอ่อนสะอ่อน
พี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังได
ปุ่นนะ
หากินไปนี่แหละ โควิด เห็นบอกโควิดมันมาแล้วเราต้องหากินแบบนี้แหละจ้า นี่แล้วนี่แหละ
แต่บุโควิดก็หา
นี่นี่
คนผมมักหาได้คนนี้ได้พี่น้องเอ้ยคนนะ
นี่แหละ นี่
เบิ่งหน้าตากันสดเลยจ้ะเด้อ จากซี่แหละ
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อจ้านี่แหละค่ะจ้า
หลายเด้อเนาะยายเนาะ
หลายเลยนี่นี่
เบิ่งปุ่นนะ สะอ่อนพี่น้องเอ้ยปุ่นนะ ห่างพลึกพุ่นนะ
อืม
อืมจักแมงดาจักไข่แมงดาเนาะยายเนาะ
อืมแมงดาก็ได้สองตัวนี่จ้า
อืม สะออนสะออนพี่น้องเอ้ย
แมงขี้เต่าก็มีจ้า เต่าก็มีเด้อจ้า อืมบน
ห่างหลายเนาะมื้อนี้
เอเล่อยู่พูดแล้วตั้งหลายพี่น้องเอ้ย นี่เฮา พูดอะ หาอยู่หากินมักหาผู้ขานี่เด้อพี่น้องเด้อพูดนะ พูดนะ แล้วแมงตับเต่าพร้อมแมงอีเหนียว
สะออนหลาย
พี่น้องเด้อพูดนะ
แกงใส่ น้ำไม่ส้มกับแซ่บไปเนาะ
แกงใส่น้ำมันส้มกระแซ
ที่ว่าเคยไปสอน
บ
เคยไปสอนแล้วเนาะบ่เนาะสาว
อืมอืมอืม
ที่เพิ่นนั่น
แกงใส่น้ำมันส้มกระแซบคือกันเด้อจ้า
นั่นแหละที่เพิ่นแนะนำมาเพิ่นบอกแกงใส่น้ำไม่ส้มเด้อว่าซั่นนะแซ่บว่าซั่นน่ะ
อืม แซ่บ
ลองแล้วบ่เจ้า
เปิดลองแล้วแซ่บคือกันแกงใส่น้ำมันส้มก็ได้
แซ่บเนาะ
พี่น้องเด้อนี่แซ่บนี่
อ่างสะอ่อนพี่น้องเอ้ย
พูนะพูนะพี่น้องพูนะ
พุ่นน่ะ
พูนพี่น้องเอ้ยบาดเลย
บ่แม่นได้เป็นโลพุ่นนะสาว
ย่านอยู่ดอกได้อยู่ดอกพูนะ
เอ้ยพุ่นน่ะ
เด้อยู่พี่น้องเด้อ
จากแมงดาจากอีสังพุ่นน่ะ ได้จากโตแมงดาเจ้า
สอง
สองโต
สองตัวจ้าเอาอันนี้ก็คือไข่มัน อันนี้ก็คือแม่มัน
เจ้ามาอย่างสาวไข่มันนะ
จ้า ไข่มันเอามาจี่กินแซ่บจ้านี่นี่แซ่บแซ่บ
บ่ สะอ่อนเนาะเบิ่งแมงเหนียวหางมีตัวใหญ่พุ่นน่ะ พี่น้องสะอ่อนขนาดพุ่นน่ะ
พี่น้องเด้อ
พุ่นน่ะ ห่างหากินหมานได้ยายนี่เนาะโอ้ย หากินหมานนั่นนะพุ่นน่ะ
พี่น้องเด้อ
พุ่นน่ะพี่น้อง น่าจะได้เนาะเป็นโลโลกว่าได้ปะ
ได้ได้ประมาณโลนี่แหละโลกว่านี่แหละพี่น้องเด้อ
เบิ่งในห้างหลายจะเทะพี่น้องเอ้ย
หาอยู่หากินนี่แหละ ตามภาษาบ้านเฮาเนาะ มาอยู่หาเงินหาคำก็หาอยู่หากินพี่น้องเลยเฮ็ดจังใด ทุกยากปากมองมาหากินแบบนี้แหละคนอีสานบ้านเฮาเนาะ
มาเฮ็ด เฮ็ดปาล์มแล้วก็เว้นว่างจากเฮ็ดงานเนาะยายเจ้าไปเนาะ
หาอยู่หากินนะ อืม
เสียดายนะข่อยไปบ่ทันยายเอ้ย
นั่นแหละ ขึ้นจากเฮ็ดงานแล้วก็ไปพี่น้องเอ้ย คนว่าบงใดมันมีก็ไปหาอยู่หากินนี่แหละ ตามภาษาบ้านนอกเฮานี่แหละ ไป
จ้าคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้เราจะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนลหน่อยเด้อจ้า วันนี้สาวลุงกะสวัสดีจ้า หลายขนาดนะยายเนาะ ไปเมื่อบัดนี้